สวัสดีค่ะ อยู่ที่ Sweet Winter นะคะ เกมนี้ติดใจที่มันแบบว่าต่ำๆเนี่ยแหละ อ่ะ มาดูกันเลย สวัสดีคอเกมทุกคนด้วย อยากจะโชว์ค่ะ วันนี้ เราเล่นค่อนข้างที่จะไปทางสูงนิดนึง ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ เบาๆ 12 บาทปะ Sweet Winter เป็นอีกหนึ่งเกมที่ มี free spin ให้ 10 รอบ ถ้าเราได้ลูกอม 10 ไม้ ตัวจ่ายนะคะ จะจ่ายตามราคาเลย ราคาจะอยู่ในข้อมูลเกมนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าตัวสีเหลืองเนี่ยจะ จ่ายแพงสุด เฮ้ย ทุกคน ถ้าสมมติว่าสังเกตปะ เวลาที่เราเล่นเล่นไปใช่ไหม แล้วมีตัวไอ้ที่มันข้างบนเนี่ยมันหัวเราะห่อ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 แบบเนี้ย มันจะเปลี่ยนลายให้เราทำให้เราได้รางวัลเพิ่มมากขึ้นปะ สังเกตดูดิ ทำให้เราแตกดีขึ้นอะ เหมือนเป็นตัวช่วยสักอย่าง แต่มันซื้อ future มันซื้อ free spin ไม่ได้แค่นั้นเอง นี่คือกดให้มันแตกเหรอ โอ๊ยโอ๊ยเยลลี่สวยว่ะ เยลลี่มา24 บาทเลยอะ เยลลี่ได้เยอะอยู่นะ ว่าไป ว่าบาปมัน <coughs> อุ้ย 300อุ้ยแกมาแล้ว ไอตัวเหลืองๆเมื่อกี้เห็นป่ะ บอกแล้วว่าตัวนี้มันจ่ายแพง จ่ายแพงจริง จ่ายแบบไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแหละ เฮ้ย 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 เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนรอบมา เปลี่ยนรอบมา ตืด เปลี่ยนรอบแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะได้ลูกอม4ไม้ อ่ะ คอยดู ไม่เชื่อคอยดู เล่นกันให้ดูเลย หมุนต่อไปนะคะ เราได้แน่นอน เชื่อเหอะว่ามันเสียงมันมาแบบนี้แล้วอ่ะ มันได้แน่นอน เดี๋ยว เอ้ย มาอีก120เห็นป่ะ เห็นป่ะว่ามันเปลี่ยน เห็นป่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ย เวลามันหมุนหมุนแบบนี้ใช่ไหม มันหมุนเสร็จแล้วนะ รู้สึกว่ารางวัลที่ตกลงมาเนี่ย มันจะเพิ่มมากขึ้นด้วย อ้าว สังเกตดูไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อฉัน ถ้าพวกแกไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร ดอกนี้ได้แตงโมไป12 บาท เดี๋ยวคอยดูนะ เนี่ย เห็นไหมได้มาอีก120อ่ะ เฮ้ย นี่เรื่องจริงนะเว้ย <coughs> เฮ้ย จริงๆนะ ถ้าไอตัวข้างบนอ่ะมันหมุนอ่ะ มันจะได้ตัวสีเหลืองๆเนี่ย ให้มันตกลงมาให้เราแล้วเราก็จะได้ เป็นเงินกลับมา โอ้โห ได้600แล้วอ่ะ คิดดูดิ หมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้ว เอาเถอะ เอาเถอะ เอา Sweet Winter นี่แหละ Winter Sweet Sweet Winter นี่แหละ หมุนอีกแล้วอ่ะ แกดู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  ตอนแรกจับจุดไม่ถูกเว้ย เล่นไปเล่นมา เฮ้ยแม่ง มันเรื่องจริงนี่หว่า <coughs> พูดกับข้างบ้านเยอะไม่ได้นะคะเขารำคาญไปหมดแล้ว <laughs> ก็เลยคิดว่าเล่นเกมแล้วเอามาลง YouTube ดีกว่า เนาะจะได้มีคนรู้ด้วย2 4 6 7อุ้ยขาดอีกลูกเดียว โคตรเสียดายเลยกล้วยมาแล้วจ้ะ32 บาท คือถ้าไม่ได้ free spin เนี่ยก็คือได้มาแล้วอะได้กำไรแล้ว ถ้าใครจะถอนคือถอนได้เลยนะแบบนี้นะ ใครจะถอนคือถอนได้เลยนะทุกคน อย่างที่บอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ได้ไปอีก32 บาท เป็น เฮ้ย เฮ้ย มาปะมาปะอ่ะไม่มา ถ้าเราพอใจในผลงานเราแล้ว โอ้ยโอ้ย เหลือเม็ดเดียว ก็ไม่หล่นให้กู เจ็บใจว่ะ หมุนแล้ว นี่แหละ คอยดู อันมานานเหมือนหวยอะ อ่ะ คอยดูไม่เชื่อคอยดูเด เราต้องได้รางวัลใดรางวัลหนึ่ง ไม่ลูกอมสีไม้ก็ได้ตัวเหลืองๆเนี่ยเยอะ รูปเหลืองๆอะเยอะแน่นอน นั่นไง เห็นไหมบอกว่าตัวที่หมุนข้างบนน่ะมันเป็นตัวช่วยทำให้เราเพิ่มรางวัลจริงๆ มาดูกันเลยค่ะ10รอบ free spin อันนี้ คูณ10อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก160 บาทมาแล้ว คูณ2มา อย่าเพิ่งตกคาไว้ก่อนลูก โอ้โห อีดอกตกลงไปแล้วค่ะ แตกเยอะๆ ขอคูณปังๆหน่อยก็ไม่ได้นะ เหลืออีก4รอบ free spin ค่ะ มาดูกัน เฮ้ย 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 ได้แน่นอน แม่เสียดายว่ะเฮ้ย แต่นี่เคยดูยอดรวมนะ เราก็ไม่ธรรมดาทีเดียวนะคะ10รอบ free spin ของเรา248 248 ตอนนี้ อ้าว มีสิทธิ์ได้อีกทุกคน เล่นเกมนี้แม่งโคตรโคตรโคตรแบบว่าพูดเยอะเลยอะ <laughs> โคตรพูดเยอะเลยดูดิ แต่ชอบนะ สนุกดีได้เงินด้วย ใครที่อยากเล่นตามนะคะ มีทางเข้าให้ด้านล่าง ถ้าเห็นตัวหนังสือสีฟ้าๆ กดเข้ามาได้เลย ไม่กัดแน่นอน อ่ะ นี่เลย600 กว่าบาทสำหรับสวีทวินเทอร์ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับใครที่มองเห็นเกมแบบนี้แล้วแบบ เฮ้ย อยากจะทดลองเล่นด้วยตัวเอง หรือว่าอยากจะ รู้ว่าความรู้สึกแบบนี้มันเป็นยังไงนะคะ ก็ตามกันเข้ามาได้เลยนะที่สวีทวินเทอร์หรือว่าเกมอื่นๆก็ได้ ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย